ของเก่าแต่งเพิ่มมาไม่ว่าจะเป็นบันไดด้านข้าง แล้วก็ตัวประตูไฟฟ้าที่ทำมาถึงสองข้าง สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผม Top สิบ KB-Auto อีกแล้วนะฮะไม่น่าบ่นกับคุณผู้ชมเลยนะว่าผมไม่ค่อยได้รีวิวรถตู้ HYUNDAI นะแต่ช่วงนี้ได้รีวิวรัวๆเลยนะเพราะว่าในเต็นท์มีรถ HYUNDAI ถึง สี่ถึงห้า คันกันแล้วนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะนำสองคันมาเทียบดูให้รู้กันไปเลยว่าคันไหนน่าใช้กว่ากัน แต่วันนี้ผมมีรถ HYUNDAI สองจุดห้า ELITE นะครับคันนี้เนี่ยเป็นสีน้ำเงินอมเทาผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าสีอะไรมันแล้วแต่คนมองนะฮะและเจ้าตัวนี้นะครับเป็นสีชุดพิเศษนั่นเองความพิเศษของคันนี้นะครับก็คือเจ้าของเก่าแต่งเพิ่มมาไม่ว่าจะเป็นบันไดด้านข้างที่ไหลออกมาจากตรงใต้ประตูไว้สำหรับคนมีอายุในการก้าวขึ้นไปแล้วก็ตัวประตูไฟฟ้าที่ทำมาถึงสองข้างนะฮะปกติตัว ELITE จะเป็นประตูแมนนวลธรรมดานะฮะแต่ว่าเจ้าของเก่าแต่งมานั่นเองนะฮะถือว่าเป็นออปชั่นเสริมที่เพิ่มความหรูหราดูดีคือเป็นรถที่ตัวรองลงมาแต่ว่า เวลาเราซื้อไปเหมือนได้ตัวประตูไฟฟ้าไปด้วยนี่ถือว่าแจ๋วมากรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้มาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นกับไมล์ที่ใช้ไป เจ็ดพัน กิโลเมตรโอ้โหไม่มีอะไรที่จะใหม่ไปมากกว่านี้แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่ามันใหม่แค่ไหนแต่ราคาเนี่ย ขอบอกณจุดจุดนี้เลยตอนนี้เหลือเพียงนะหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท สำหรับใครที่สนใจรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับข้างในคีนพื้นที่สะอาดมีออปชั่นสำหรับคนมีอายุด้วยนะครับเป็นรถที่ดีมากๆก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคันรถคุณภาพนั่นเองนะครับรถคันนี้นะครับที่มันพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับใช้มาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับ warranty เนี่ยยังมีถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับถ้านับจากตอนนี้ก็คือเหลืออีกสองปีนั่นเองก็คือซื้อรถไปเนี่ยเวลาเข้าศูนย์เนี่ยเราแทบไม่ต้องเสียตังค์นะครับมีการดูแลบริหารให้อย่างดีแน่นอนนะฮะแล้วก็เอกสารทุกอย่าง book service ครบที่สำคัญตัวรถไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยพลิกคว่ำนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันของเจ้าตัว HYUNDAI สองจุดห้า ELITE กันดีกว่านะครับไฟเนี่ยจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับไฟรถคันนี้ใช้มาแค่หนึ่งปีเท่านั้นก็คือใหม่มากโอ้โหเสียงรถบรรทุกยังแบบสู้เลยเป็นไงนะฮะเรามาดูกระจังหน้าดีกว่ากระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เราจะเห็นชัดเพราะว่ากระจังหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนโครเมียมและแต่เป็นเหมือนเส้นปะตัดสลับสีดำ ก็ระบายความร้อนได้อย่างดีมีโลโก้ HYUNDAI นั่นเองนะฮะตัวไฟด้านซ้ายก็เหมือนกันสภาพสวยงามดูดีนะฮะยังไม่มีรอยอมเหลืองหรืออะไรสภาพใหม่ใช้งานดูดีกิ๊บเก๋ยูเรก้ามาก ด้านหน้าก็มีสปอตไลท์นะฮะนี่ เคลือบด้วยกรอบพลาสติกสีดำยังไม่ค่อยโดนแดดกัดเท่าไหร่นะฮะอันนี้มันเป็นคราบนิดๆหน่อยๆปัดออกทำความสะอาดได้ดีๆนะฮะด้านล่าง กันชนด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียมเล็กๆนะฮะสวยงามนะกันชนสวยๆงามๆสภาพแข็งแรงสปอตไลท์นะฮะแล้วก็สวยงามเราไปดูกันที่แม็กดีกว่าตอนที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย แม็กจะเป็นแม็กขอบยางเนี่ยจะเป็นขอบสิบหก อ่า อาร์ สิบหก ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยสวยงามมาก นี่เป็นรอยสีเดิมๆของตัวรถมันเลยมั้งเนี่ยเนี่ยเห็นปะ ที่แบบว่าตามจุดๆๆเนี่ย แล้วก็ตัวยางเนี่ยดอกลึก ยางปียี่สิบเอ็ดคือเนี่ยคุณดูดิลงแว็กลงอะไรให้แล้วดูดอกยางเนี่ยคือแบบโอ้โห อันนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องยางเลยถ้าใครซื้อไปเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนสบายนะฮะแล้วก็กระจกเป็นสี เทาน้ำเงิน <laughs> สีมันดูยากเหมือนกันนะฮะแล้วก็กันสาดเป็นสีดำสภาพสวยงามนั่นเองนะฮะยังไม่โดนแดดกัดนะฮะสภาพแบบโอเคเลยแล้วก็ ตัวที่จับไม่ได้ติดอะไรเลยก็คือมีรอยเล็กน้อยนิดหน่อยแล้วก็มือจับก็ดึงเปิดประตูได้ปกตินี่ติดสติกเกอร์ไปด้วยว่าประตูอัตโนมัตินะฮะเพราะว่าทำมาแล้วนั่นเองนะฮะ นี่นะฮะล้อแม็กด้านหลังก็สภาพ ขอดูก่อนนะค่อยๆดูอย่างใจเย็นสภาพสวยงามไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมาตัวยางดอกลึก ลงแว็กเรียบร้อยดอกยางไปได้อีกยางปียี่สิบเอ็ดขอบสิบหก ลุยๆเลยโยโกฮาม่านะฮะแล้วก็ไฟด้านหลังสวยงามเป็นไฟแนวตั้งของฮุนได เห็นชัดจริงนะมีโลโก้ฮุนไดสีโครเมียมโลโก้ตัวรุ่นนะฮะ Elite นะฮะแล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นรอยคราบไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็แผ่นโครเมียมใหญ่ๆตรงกลางพร้อมโลโก้ฮุนไดนั่นเองแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดฝาท้ายให้ดู อันนี้เป็น manual นะเจ้าของเก่าน่าจะไม่ได้ทำมานะเขาบอกว่ามันหนักเหลือเกิน นี่ก็ อ๋อข้างหลังติดอยู่ได้แค่นี้แหละ ก็พื้นที่ประมาณนี้ด้านหลังแล้วก็มี parking sensor ให้อีกสี่จุด พร้อมกล้องหลังด้วยนะครับ ถือว่าโอเคนะปลอดภัยหายห่วง เรียบร้อยนะฮะเราปิดให้เรียบร้อยไฟด้านซ้ายก็สวยงาม ล้อแม็กด้านซ้าย มีรอย เดิมๆจากโรงงานที่เป็นรอยสีนะฮะก็คือเดิมๆสวยงามยางอะไรเนี่ยโอเค ลึกดีจริงๆเลย ประตูด้านซ้ายเหมือนกันนะฮะติดว่าประตูอัตโนมัติไฟฟ้านะฮะแล้วก็นี่นะสติกเกอร์อะไรอยู่ครบ กันสาดสีดำยังไม่โดนแดดกัดดูดีแล้วก็ตัวกระจกนะฮะ กระจกยังไม่มีรอยอะไรมากเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นสะเก็ดเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนะ ตัวแม็กด้านหน้าอีกหนึ่งรอบนะฮะ อันนี้เป็นคราบพวกคราบน้ำมันคราบอะไรเดี๋ยวเราเช็ดให้อีกหนึ่งรอบก่อนออกไปใช้งานนะฮะนี่เราลงแว็กให้มันด้วยนะฮะสภาพโดยรวมโอเคตัวดอกยาง โอ้โหดีทั้งสี่ล้อนะ รอบคันสวยงาม ครับตอนนี้นะฮะอยู่กันที่ด้านในของเจ้าตัว HYUNDAI สองจุดห้า ELITE นะครับก็คือนี่รีโมทเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบสำหรับไขของตัว HYUNDAI เนี่ยมันจะไขทุกรุ่นอยู่แล้วแต่เก็บได้แบบเก็บปุ่มแค่นี้ อ่าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรีโมทสำหรับเปิดประตูนะฮะในกรณีที่บางทีเราอาจจะยังไม่ได้สตาร์ทรถเรากดเปิดประตูก่อนก็ได้นะฮะแต่กดปลดล็อกรถด้วยนะฮะ มาเดี๋ยวเราเสียบเสียบเลย เข้ามาเนี่ยเราจะเห็นแผงคอนโซลด้านขวานะครับที่เขียนว่า left และ right เนี่ยง่ายๆเรากดค้างประตูจะเปิดหรือปิดเองผม test ให้ดูตรงนี้เลยแล้วกันนะครับตอนนี้เราอยู่ฝั่งด้านขวาก็คือ right อ่ะนี่คือปิดแล้วลานบันไดด้านล่างก็เก็บเองให้ด้วยขอ test อีกรอบนึง นี่ภูมิใจนำเสนอเหลือเกินนะครับผม ลานบันไดจะออกมาให้เองอัตโนมัตินะฮะก็ถือว่าเป็น option ที่ดีสำหรับคนมีอายุนะฮะแล้วก็รถคันนี้นะครับไมล์ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะฮะถือว่าในระยะหนึ่งปีเนี่ยก็ถือว่าก็คือใช้มาแหละแต่ไม่ได้เยอะนะฮะแล้วก็รถใหม่มากนะฮะพัดตรงพลาสติกตรงนี้เนี่ยยังอยู่ครบเลยนะฮะ คอนโซลด้านข้างเนี่ยจะเป็นลายไม้แบบมีพลาสติกที่ยังติดอยู่ตรงประตูอยู่เลย วิทยุดังเดี๋ยวเบาก่อน และที่สำคัญนะฮะไคลแม็กของคันนี้อีกหนึ่งเรื่องผมลืมไปก็คือตัวจอเนี่ยจะเป็นจอ Android นะฮะก็จอ Android ทำได้หลายอย่างเล่นแอปพลิเคชันดู YouTube ฟังเพลงจุกหรือจะทำอะไรได้หลายอย่าง Netflix น่าจะทำได้ด้วยนะฮะดีจริงๆนะครับตัวแอร์เนี่ยเย็นแยกซ้ายขวาไม่ได้นะแอร์เราก็ปรับตรงนี้ เดี๋ยว insert ขึ้นให้ดูตรงมือแล้วกันว่ามันปรับตรงนี้นะฮะ องศาเนี่ยปรับตรง temp แล้วก็ ความเย็นของพัดลมเราก็หมุนหมุนหมุนอย่างนี้เกียร์เป็นเกียร์ห้า speed นะครับสำหรับรถแบบนี้เนี่ยคือมั่นใจหายห่วงแรงม้ามันเยอะอยู่แล้วนะฮะรถคันนี้นะฮะ โดยรวมดีช่อง ยู เอส บี อยู่ตรงกลางนะเสียบเข้าได้ปกตินะฮะ มีกล้องแถมมาด้วยจากเจ้าของเก่าว้าดีจริงข้างบนเนี่ยพลาสติกยังไม่แกะเลยนะฮะมีเลื่อนดูกระจกได้ด้วย แล้วก็ไฟใช้งานได้ปกตินะฮะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยก็มีกระจกให้ดูเหมือนกันนะฮะ ดีจริง อ่าฮะเท่นะฮะเบาะข้างในมันเป็นสีเบจ เป็นแบบแมนนวลดูอย่างนี้ ข้างหน้าแต่ว่าโดยรวมผมว่ามันมีพื้นที่อยู่แล้วแอร์เนี่ยเย็นเจี๊ยบปกตินะรถมันใหม่รถมันแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับพื้นที่ตรงกลางเนี่ยมีพื้นที่อยู่แล้วรถฮุนไดมันสิบเอ็ดที่นั่งใช่ไหมฮะก็นั่งมีแอร์เย็นปกติปรับแอร์ได้ตรงกลางข้างบนตรงนี้นะฮะ นี่ก็ปรับได้ตามชอบ นี่ โดยรวมสภาพเบาะทุกอย่างใหม่นะครับประตูเนี่ยพลาสติกยังไม่แกะเลยนะฮะโดยรวมเนี่ยโอเคมากนะสำหรับรถฮุนไดคันนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบสีนี้นะครับสีน้ำเงินอมเทาเนี่ยลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูรอยเม็ดอาร์คของเจ้าตัว HYUNDAI กันดีกว่านะครับเริ่มกันที่น็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับอันนี้เป็นสีเทานะฮะดูง่ายๆนะฮะ ดูเป็นสีเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแกะรอยแงะรับรองไม่เคยชนไม่เคยแกะออกมาแน่นอนนะฮะไล่ขึ้นมาเนี่ยตัวเขาเรียกฝากระโปรงเนี่ยทรงเดิมเลยรอยเดิมๆวงกลมอะไรเงี้ยฮะรอยยางอะไรเนี่ยเป็นเดิมๆค่อนข้างใหม่มากเม็ดอาร์คอย่างนี้นะฮะวงกลมเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คตรงนี้อย่างเยอะเลยดูดิเม็ดอาร์คโอ้โห ดูดีจริงๆนะครับแล้วก็นอกนั้นก็รอยเดิมๆนะฮะไม่มีรอยเบี้ยวรอยชนรอยอะไรมาเลยนะฮะนี่เป็นรอยเดิมๆจากโรงงานนั่นเองนะครับสภาพสวยงามดูดีแน่นอนนะฮะแล้วก็รอยตัวน็อตด้านขวานะของตัวฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะไม่เคยแงะไม่มีรอยขูดไม่มีอะไรรับประกันสวยงามแน่นอน นี่ก็เป็นตัวด้านแก้มของตัวด้านหน้าของตัวรถนะฮะก็สภาพสวยงามรอยน็อตรอยอะไรไม่แกะเหมือนกันนะครับ นอกนั้นอันนี้ก็เป็นไฟนะครับแล้วก็คานหน้าก็จะเป็นพลาสติกดำ ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ไปดูตัว ด้านแก้มด้านซ้ายบ้างดีกว่าอันนี้ก็รอยน็อตสีเดิมๆเพราะว่าสภาพรถใหม่มากครับ คิวปิดผมขอนั่งบ้างแล้วกันอยากจะชิลๆให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะครับนี่ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ที่มันพิเศษเพราะเนี่ยเห็นปะเขาทำบันไดด้านข้างมาสำหรับคนมีอายุนะสำหรับรถขนส่งแบบสิบเอ็ดที่นั่งอย่างเงี้ยถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเนี่ยผมถือว่าดีนะครับก้าวขึ้นตรงนี้ไปแล้วก็ขึ้นไปสู่รถแล้วก็นั่งแบบสบายๆนั่นเองนะครับก็ใครสนใจเจ้าตัว HYUNDAI คันนี้นะยังไงดู detail ตรงนี้เก็บไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนถ้าเทียบกับเบนซินนะครับแล้วก็แรงม้านะครับก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับกับแรงบิดอยู่ประมาณสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนิวตันเมตรนั่นเองราคาผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบกันนะฮะก่อนที่เจ้าของเก่าเนี่ยเขาจะเอามาขายเราเนี่ยเขาแต่งเพิ่มมาไม่ว่าจะเป็นบันไดด้านข้างตัวประตูไฟฟ้าคู่นะฮะแล้วก็มีกล้องหลังด้วยกล้องหลังมันอาจจะมีอยู่แล้วแล้วก็ตัวโช้คตัวอะไรเงี้ยคือรถมันดีจริงๆนะครับราคาเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นก็สำหรับใครที่กำลังหา HYUNDAI ELITE สองจุดห้า นะฮะฝากไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเรามี Facebook มี YouTube มี Line แอดนะฮะ Line แอดเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับเข้าไปสแกนดูประวัติตัวรถได้แล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอนำรถพิเศษพิเศษแบบนี้นะฮะไปใช้ไปเก็บไปทำอะไรก็ได้เรื่องผมบ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.